สวัสดีเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ตลาดของกลุ่มรถพิกัด 150 cc เนี่ยมันมีให้เลือกมากมายเลยครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของฝั่ง AT Scooter และนอกจากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ Sport Premium AT 150 ในวันนี้ผมได้กลับมาอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Yamaha NMAX 155 Connected น้องเล็กตระกูล Max Series เราจะมารีวิวดูกันครับว่า ปลายปี 2023 เนี่ย เจ้า nmax Connected ยังเป็นรถที่น่าสนใจในกลุ่มนี้อยู่ไหม nmax Connected มากับชุดไฟ LED ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยชุดไฟเลี้ยวจะยังให้มาเป็นแบบหลอดไส้สำหรับ nmax Connected ปี 2023 โลโก้ nmax ของเขาจะให้มาเป็นสีเทา ชุดล้ออลอยจะให้มาเป็นสีทอง โดยเฉพาะสีเขียว Dark Petro และสีเทา Prestige Grey ชุดกุญแจเขาจะให้มาเป็นแบบ Smart Key ชุดมาตรวัดจะเป็นแบบ Full Digital LCD ซึ่งในรุ่น Connected นี้ครับ เขาจะมีในส่วนของฟังก์ชัน Traction Control มาให้ด้วย ซึ่งจะสามารถปิดได้ สวิตช์ไฟซ้ายแม้หน้าตาจะคล้ายกับสวิตช์ไฟทั่วไป แต่ตำแหน่งปุ่มไฟพาร์ทจะกลายมาเป็นปุ่มเมนูใช้สำหรับดูรายละเอียดตัวมาตรวัดแทน สวิตช์ไฟขวานอกจากปุ่มติดเครื่องแล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินและปุ่ม Stop and Start System ช่องเก็บของทางด้านซ้ายเป็นช่องเปิดลึกพอประมาณ มีพอร์ตชาร์จ 12 โวลต์มาให้ ส่วนลิ้นชักทางด้านขวาสามารถเปิดได้เลย ไม่ใหญ่มาก แต่ก็สามารถวางสมาร์ทโฟนแล้วก็กระเป๋าเงินเข้าไปพร้อมกันได้สำหรับช่องวางของใต้เบาะจะลึกและใหญ่พอประมาณ เพียงพอที่จะสามารถวางหมวกกันน็อก full face เข้าไปได้ 1 ใบ ในส่วนของท่านั่งตัว nmax ครับ เราคงไม่ต้องพูดกันมาก เพราะว่า รถคันนี้มีความสูงเบาะที่ไม่สูงมากเลยอยู่ที่ 765 มิลเท่านั้นครับสำหรับตัวผมเองสูง 175 แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบก็จะเห็นได้ว่าหย่อนเข่าได้สบายๆเลยนะครับจุดนี้ และนอกจากนั้นการที่มันเป็นรถที่มีช่องก้าวผ่านนะครับบริเวณตรงถังน้ำมันตรงกลางได้เนี่ยดังนั้นใครที่ตัวไม่สูงมากก็สามารถก้าวขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบาย จุดต่อมาเรื่องระยะแฮนด์ค่อนข้างแคบครับไม่ได้กว้างยาวจนเกินไป แล้วก็เวลาเราขี่ลัดเลาะการจราจรรถติดในเมืองเนี่ยยังสามารถทำได้ดีเพราะว่าความสูงของตัวรถเนี่ยมันไม่มากนัก รวมไปถึงตำแหน่งของ floorboard ที่จะสามารถวางได้ทั้งแบบวางเข่าตั้งชันแบบนี้นะครับเพื่อให้การ control ที่ดีเยี่ยม นอกจากนั้นถ้าเกิดเราขี่เดินทางไกลครับเราก็แค่อาจจะล่นก้นเนี่ยไปที่ทางด้านท้ายของตัวเบาะนะครับและเหยียดขาตรงออกไป เพียงเท่านี้ครับก็สามารถ ยืด relax ช่วงเข่าได้ครับ อันนี้ถือว่าเหมาะสมเลยเพราะว่ารถสกูตเตอร์ AT หรือ Sport AT ทั้งหลายคันนะครับที่มีตำแหน่ง floorboard อย่างเงี้ยอาจจะเหยียดเข่าได้ไม่มากนัก และปิดท้ายก็คือเรื่องของ น้ำหนักตัว 131 กิโลกรัมสำหรับผมครับถือว่า สบายๆมากเลยนะ และจุดเด่นของ nmax ที่ผมถือว่าให้เขาเหนือกว่ารถในกลุ่มของ Sport AT 150 ก็คือว่าการ control ควบคุมภาพรวมของมันครับ control ได้ดีมากๆ แม้ว่าน้ำหนักตัวตามที่ได้บอกไปช่วง 130-131 กิโล มันอาจจะใกล้เคียงกับรถใน segment นี้อยู่แล้ว แต่เรื่องของการพลิกรถ control ความกระฉับกระเฉงเนี่ย ผมว่า nmax ยืนเป็นเบอร์ต้นๆของรถใน segment นี้ เครื่องยนต์ Blue Core 155 cc หม้อน้ำมาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA และมีในส่วนของตัวระบบ SMG Smart Motor Generator ที่จะทำให้การสตาร์ทติดเครื่องเนี่ยทำได้โดยง่ายครับ และนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวระบบ Stop and Start System จะเข้ามาช่วยเวลาที่เราจอดรถติดนานเกิน 5 วินาที เครื่องยนต์จะดับให้เอง สำหรับ Feeling ของตัว nmax Connected นะครับ ก็ต้องบอกว่า character ของตัวคันเร่งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดูกระชากอะไรมากมายครับ ออกแนวแบบเวลาเติมคันเร่งเปิดออกไปเนี่ยจะขึ้นแบบลื่นๆนะครับ แต่ว่าพอเราเล่นรอบกับมันก็คือลากรอบกวาดไปจนถึงรอบสูงๆที่ VVA ทำงาน จุดนี้ครับเราจะเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงเข้ามาแล้วทำให้เราขี่ได้สนุกให้อารมณ์สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นครับ ถ้าจะขี่มันให้ดีรีดสมรรถนะของมันอาจจะต้องเล่นช่วงรอบกลางถึงรอบสูงสักหน่อย และโดยภาพรวมสำหรับการขี่ใช้งานในเมืองนะครับ ถือว่าเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ย ให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็กระฉับกระเฉงพอสมควรเลยสำหรับตัวเลข Top Speed นะครับ ต้องบอกว่าตอนที่เปิดตัวแรกๆ สมัยปี 2020 เนี่ย ทางผมครับเคยได้ทดสอบแล้วจะได้ตัวเลขหน้าไมล์อยู่ช่วง 124 ถึง 125 แต่ว่าสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ซึ่งใช้งานมาต้องเรียกว่าประมาณหนึ่งแล้วแหละ แล้วผมได้ลองไปเก็บค่า Top Speed อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าจะได้แตะอยู่ที่ 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามหน้าไมล์สำหรับเลข GPS จริงจะได้เท่าไหร่ก็สามารถกดเข้าไปรับชมได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองครับ จากที่ผมทำตัวเลขได้จากการขี่สไตล์ของเรานะครับ ที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็อาจจะออกไปทางรีดสมรรถนะด้วยซ้ำก็จะได้อยู่ช่วงประมาณ 35 กิโลลิตร ระบบกันสะเทือน โช้คหน้าเป็นแบบหัวตั้ง โช้คอัพหลังให้มาเป็นแบบโช้คคู่ ซึ่งมีไฮไลท์เลยก็คือสามารถปรับขัน preload ได้ด้วยการใช้มือบิดครับ นี่จะสามารถบิดได้1 step นะครับ อันนี้ก็คือกดสปริงลง แล้วก็บิดกลับเข้าไปครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง feeling ของช่วงล่างนะครับ ผมต้องขอเท้าความก่อนว่า nmax ถือว่าเป็นรถที่มีการควบคุมดีเบอร์หนึ่งเลยสำหรับรถในกลุ่ม segment ของ Sport AT 150 ในมุมมองของตัวผมนะครับ เพราะว่ามันสามารถพลิกรถได้ง่ายคล่องแคล่วดีเป็นอันมากเลยครับ ไม่ว่าจะลัดเลาะในเมืองซอกแซกหรือว่าเข้าโค้งอะไรต่างๆนะครับ มันไม่มีการขืนเลยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นจุดดีของการควบคุม control รถ และพอมาพูดถึงในส่วนตัวระบบช่วงล่างของเขานะครับ คือโช้คอัพหน้าเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีซับแรงได้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าตัว nmax นี้ครับโช้คหลังของเขาเนี่ยมันให้สปริงมาที่ถือว่าแข็งพอสมควรเลย อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่ามันสามารถปรับระดับได้นะครับ ขันลงมาให้แข็งขึ้นอีก1 step แต่จากตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้งานเนี่ยคือเอาสปริงที่ขยับขึ้นมาอ่อนสุด ยังรู้สึกว่ามันแข็งไปอยู่เลยครับ คือถือว่าค่อนข้างแข็งเลย ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมนะ มันอาจจะไม่ comfort สักเท่าไหร่ แต่เชื่อได้เลยว่าโช้คเดิมๆอ่ะเพียงพอครับ ไม่มีอาการแบบเวลาเราเจอพวกลูกระนาดหรืออะไร ที่จะต้องมีแรงสะเทือนดีดสักหน่อยนะครับ แล้วโช้คจะยันอะไรพวกเนี้ยคือไม่เจออาการเหล่านั้น อาการพวกเนี้ยผมเคยเจอโช้คหลังอะครับ สปริงมันยันตอนในตัว nmax 2020 ที่เพิ่งเปิดมาแรกๆ แต่พอเขาเปลี่ยนอัปเกรดมาเป็น Connected แล้ว แล้วก็ให้โช้คหลังมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่สามารถปรับ preload ได้เนี่ย คือมันแข็งแล้วก็ firm ขึ้นแบบชัดเจนเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวผมเลยมองว่าอาจจะดูไม่ค่อย balance กับโช้คหน้าสักหน่อยครับทำให้มันเลยดูไม่สัมพันธ์กันสักนิดนึง แต่อย่างไรก็ดีครับ ถ้าเกิดซีเรียสเนี่ย ผมแนะนำว่าสามารถเซตในส่วนของน้ำมันโช้คหน้าให้มันหนืดเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะขี่ได้สนุกมากๆ และช่วงล่างทางด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของระบบเบรก nmax เนี่ยเขาจะให้สเปคมาเท่ากันเลยทั้งด้านหน้าด้านหลัง ก็คือเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 230 มิล แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot มาพร้อมระบบ ABS Dual Channel เรื่องของ Feeling การใช้งานตัวระบบเบรกของเขาครับ ก็ต้องถือว่าสเปคที่ให้มาชะลอความเร็วได้เพียงพอกับพละกำลังของตัวรถที่มีแล้ว แต่ว่าในส่วนของ Feeling การเบรกทางด้านบนเนี่ยครับยังพอสามารถที่จะไล่น้ำหนักเบรกอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดเราขี่ซัดๆมานะครับอาจจะต้องใช้แรงมากเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับถึงจะสามารถหยุดชะลอความเร็วลงได้ด้วยดี เสร็จต่อมาก็คือเรื่องของตัวระบบ ABS Dual Channel ที่เขาให้มาครับ ก็คือยังทำงานได้ดีปกติอยู่ แต่ว่าอาจจะมีอาการแบบสะท้านตรงนิ้วมือบ้างนะครับ แบบ ABS มันดิ้นสู้ขึ้นมาตรงนิ้วมือสักหน่อย นอกจากนี้ตัวรถยังมีระบบ traction control ให้ด้วย จุดนี้ดีตรงที่เวลาเราต้องขี่บนพื้นถนนที่ลื่นอย่างเวลาฝนตกนี้ครับทำให้เราสามารถขับขี่มันได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สรุปแล้วครับ Yamaha NMAX Connected ในช่วงปลายปี 2023 นี้ถือว่ามันยังเป็นรถในกลุ่มของ Sport AT 150 cc ที่มีสมรรถนะการขี่ดีเยี่ยม ทั้งในเรื่องของความแรง แล้วก็จุดเด่นไฮไลท์สำหรับผมเลยจริงๆ ก็คือ ภาพรวมการ control รถที่ทำได้ดีมากๆ รวมไปถึงการที่เขาให้ระบบ traction control และการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect สามารถดูรายละเอียดสถานะต่างๆ ของตัวรถได้ เรียกได้ว่า nmax Connected ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องครบฟังก์ชันใน class segment นี้เลยครับสำหรับราคา 2023 Yamaha NMAX Connected ครับ จะมีราคาเปิดแนะนำอยู่ที่ 98,500 บาท มีให้เลือกทั้งสิ้น 3 สี ประกอบไปด้วยสีเขียว Dark Petro คันนี้ที่จะมากับล้ออลลอยสีทอง สีแดง Red Line มากับล้อสีดำ และสีสุดท้ายก็คือสีเทา Patrick Grey ที่จะมากับล้อสีทองเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดใครมองว่าระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect กับตัวระบบ Traction Control TCS ไม่จำเป็นแล้วก็คุณสามารถเลือกซื้อตัว Standard ได้ครับ ซึ่ง 2023 NMAX รุ่น Standard เนี่ยจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 95,000 บาท มากับ 3 สีเช่นเดียวกันครับ ได้แก่สีน้ำเงิน Dew Blue สีดำ Yamaha Black ซึ่งจะมากับล้ออลลอยสีทอง และสีสุดท้ายคือสีเทา Power Grey สำหรับผู้ที่สนใจครับก็สามารถไปติดต่อรับชมคันจริง พร้อมจับจองได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Yamaha ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ขอฝากทุกคนครับติดตามที่ YouTube Channel รวมไปถึงตัว facebook.com/motorival และก็ TikTok MotoRival Official ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ